นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูตอนวิธีที่กะทิมันได้นะว่าดูยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนี่คือผมปิดแก๊สแล้วนะครับจริงๆถ้าเราใช้หม้อนึ่งอย่างเงี้ยมันต้มไม่นานนะมันต้มแป๊บเดียวนะครับมันต้มแค่ไม่ถึง5นาทีมันก็มีควันนะครับแต่ถ้าเราใช้หม้อใหญ่อย่างผมอย่างนั้นอ่ะมันจะนานหน่อยนะเพราะว่ามันปริมาณเยอะนะครับ แต่ข้อสำคัญเนี่ยเราอย่าลืมคนนะครับบางทีในสูตรผมเขียนว่า ห้ามคนนะคือผมในกรณีที่มันใช้ไฟเบาเนาะแต่ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยเราต้องคนตลอดนะครับคนให้เขาเข้ากันนะครับ เนี่ยครับเราสังเกตว่า มันจะถ่ายยังไงให้มองเห็น มันจะเป็นเหมือนควันลอยขึ้นมาครับ คือผมเห็นนะแต่ไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นแค่ควันลอยขึ้นมาเหมือนกับกะทิมันโดนความร้อนแล้วมันมีควันขึ้นนะครับ มองเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยว ครับมันจะมีนั่นนะมันจะมีควันลอยขึ้นมานะครับสังเกตดีๆนะตรงขวาครับตรงมือบนขวานะ จะมีควันลอยขึ้นมาประมาณนี้นะครับ กะทิเขาจะร้อนนะครับเนี่ยร้อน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 นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครลืมหรือว่าถ้าใครต้มนานเกินไปเนี่ยหรือว่าไม่อาจจะต้มทิ้งไว้แล้วลืมเนี่ย ให้ได้มากสุดแค่ตรงเขาเดือดตรงขอบหม้อตรงนี้นะขอบหม้อเดือดนะครับเดือดแค่นั้นพอนะครับอย่ามากกว่านั้นนะครับถ้ามากกว่านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ากะทิมันจะแตกมัน ในหม้อก่อนแล้วเอาไปหยอดเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับ ดูง่ายๆครับถ้าใครต้มเป็นจะต้มไม่ยากนะครับผมจะต้มง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับการอุ่นเก็บก็เหมือนกันนะครับหลังจากขายเสร็จก็อุ่นลักษณะนี้แหละนะครับหลักการเดียวกันนะครับอุ่นอย่างนี้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมต้มเสร็จตอนเนี้ยผมก็จะเริ่มขายอีกทีประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับผมก็จะทิ้งไว้เลยเขาก็จะไม่เสียนะครับ ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหม้อนั้นก็เหมือนกันผมต้มเสร็จตอนเช้าเนี่ยวันตอนนี้ประมาณ 8 โมง 9 โมงนะครับต้มเสร็จผมก็เก็บไว้นะครับก็จะเริ่มขายอีกทีตอนบ่าย 3 โมงเย็นเขาก็จะอยู่ได้นะครับ พอขายเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่มเนี่ยผมก็จะอุ่นอีกรอบนึงนะครับอุ่นเหมือนเนี้ยอีกรอบนึงแล้วเก็บไว้ ในกรณีที่กะทิเหลือนะครับอุ่นอีกรอบนึงแล้วพอตอนเช้ามาก็อุ่นอีกรอบนึงก็พร้อมขายตอนเย็นจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมถ่ายเกี่ยวกับการทำกะทิให้ดูนะครับเผื่อลูกศิษย์จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ